ไม่ทำนะแม่เนาะ ฝั่งนี้เขาก็ไม่ทำซุปเนาะ
ทำสองฝั่งเลย
อืม
เดินไปเสพยาก
ให้ถึงบ่ายสามครึ่งก็ได้มา รีบเล่น
รีบดำ รีบดำนา <laughs> ทำไมเธอเปิดหน้าผากงี้เหมือนปะบุญจิต เหมือนอาชีอ่ะ
พี่น้องตอนนี้เรากำลังเดินทางไปครัวต้นน้ำ สิออกไปกิน อ่า กินข้าวนอกบ้าน แล้วก็พาลูกไปเล่นน้ำพร้อมเนาะ แบบว่าลูกบอกอยากเล่นน้ำ เล่นน้ำแรง เมื่อกี้เราก็จะผ่านทางลง อ่า อ่างดอกกายมาเนาะพี่น้อง แล้วก็มาเจอวัดตัวนี้เราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปเนาะพี่น้อง
ไฟแดงอยู่ สีบอก ไฟเขียวนะค่อยเลี้ยวมันเคยบอกเนี่ย
นี่วัดอะไร อันนี้ก็วัดอะไร
มหาลัย
มาเลย อืม
ป่ายางพี่น้องเหมือนปากใต้เลยพี่น้องนี่ไม่ใช่ปากใต้นะพี่น้อง ระยองพี่น้องระยองเนี่ย ไม่ใช่ยะลานะพี่น้อง ของที่นี่
ลืมถ่ายทางเลี้ยวเข้าเมื่อกี้
เขาไม่ต้องถูกบ้านนะเนี่ยโอเค
ขวางทาง
เขาซื้อเอาเลยเนาะ
เป็นตรถเหยียบตะปูทับ มีแต่คนหลาย
คนมาวายกันอยู่นี่ เอ้ย ต้องมาวายกันครับ
พี่น้องเราก็มาถึงแล้วเด้อ ครัวต้นน้ำ นี่คือด้านหน้าเพิ่นเด้อ เราก็ย่างเข้าไปเนาะ เนี่ย คนอยากเล่นน้ำ คนนี้อยากเล่นน้ำแรง บอกแม่ปิดเทอมพาไปแหน่เด้อ
ดอกไม้สวยจัง
อยากไปเล่นน้ำ แม่ก็บอกพ่อเด้อ ให้พ่อพาไปว่าซั้น
โอ้รถข้างล่างเต็มเลยเราก็ว่าไม่มีคน <laughs> ที่เต็มหมดแล้วเหรอจุน
ตอนแรกนึกว่าจะบ่มีคนพี่น้อง ว้าย ลงมาก็จอดเต็มคือเก่า แต่ก็ยังมีหม้องให้นั่งหลายอยู่จ้า เพราะเรามา ถึงประมาณสามโมงเช้าหรือว่าสี่โมงนี่ล่ะ จำบ่ได้จ้า
มันจะมีที่นั่งไหมกูเนี่ย งั้นจุน่าติดน้ำจุ้ย นี่ข้างล่างนี่ มีคนจองหรือยังวะ
สนาม
อันนี้มีคนนั่งหรือยัง ฮะ
พี่กัน นั่งข้างบนเนี่ยพี่ก็นั่งก็นั่งเนี่ย
อันนี้ได้ใช่ไหม ไม่มีใครจองไว้นะ
ได้แม่
<laughs> ได้อยู่ โอ้น้ำน้อยนะเนี่ย
เออทำไมน้ำน้อยผม มันหลายอันอยู่นี่
ก็อยากได้มุมนี้มันสุดแต่ไม่ต้องติดใคร น้ำน้อยกว่าตอนที่เธอมานะพ่อ
นะเออเล่นได้ดาชอบเลยเนี่ย
ก็ลงคนลงคนเดียวได้อ่ะ
เออลงได้คนเดียวได้เนี่ย
ลงคนเดียวได้
ไม่ต้องพ่อลงหรอกเนี่ย
เออ
เล่นน้ำไหมลูกเนี่ยทำไมใส่กางเกงหลุดอย่างนั้นเนี่ย
น้ำน้อย ทำไมสงกรานต์น้ำเยอะแต่ตอนนี้เนี่ยทำไมน้ำน้อย
เขาเปิดน้ำลงมาหรือเปล่าเขาต้องการ
เขาจะเปิดทำไม
น้ำน้อยพี่น้อง มาถึงแล้วมาถึงแล้ว มาตั้งไกล มามานั่งนี่เร็ว
เดี๋ยวเจ้านาก็ลงไปเล่นเองเลยน้ำน้อยมาก
ลงน้ำไหม เอามาให้พ่อผูกกางเกงให้ก่อน มีเชือกไหมมาดูดิ ปลาเฮ็ดมันว่ายไปไหนวะเนี่ยเอามันว่ายไปแล้วนะปลาว่ายปลาว่ายไปแล้ว
ปลาหลุด
เอาไปว่ายตรงนี้
ปกติมันต้องมีตัวอีกมันต้องมีอีกข้างเลย
ปลามาแล้ว เอาทำไมมันว่ายไงท้องล่ะปลา
มันต้องมีสองข้าง
อีกข้างนึงหายไปไหน ปูกินยากมากเลย ปูม้า กินยาก
อยากจะไปกินให้อย่างนะ บอกกินยากแล้วกินเอากินเอา
ใช่ครับ เอาเลย